ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่จะ สั่ง กันรอยตัวนี้มาใส่นะครับ ที่ผมใส่เนี่ย ผมเจอปัญหาอยู่ 2 อย่าง ก็จะมี 1บริเวณชิ้นเนี้ยครับ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ จะติดยากมากนี่ยังไม่ติดเลยครับเนี่ย จะติดยากครับ เพราะมันไม่ใช่ชุดสีครับ มันเป็นเนี่ย พลาสติกอย่างเงี้ยครับ แต่ชิ้นเนี้ย ติดง่าย เอาสไลด์อะครับ ผสมน้ำแล้วก็เอาผ้าเช็ด ผ้าแห้งเช็ดอีกทีหนึ่งก็ติดแล้วครับ แต่ชิ้นเนี้ย ผมใช้ทั้งสไลด์นะครับ ทั้งแอลกอฮอล์นะครับ3ชิ้นเนี่ยไม่อยู่ครับ มันจะเป็นมันๆนะครับรถเขาพ่นอะไรไม่รู้มันจะเป็นมันเลยครับมันติดไม่อยู่อ่ะ แล้วกาวที่เขาแถมมาให้เนี่ยครับ ผมใช้ไม่ได้เลย ผมลอกออกมาเลยครับ ผมต้องมาใช้ไอ้ตัวนี้ ของเขาจะมีแค่ตัว M เขาจะไม่มีเลข3ผมก็หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับอันเนี้ยโรงงานผมใช้อยู่ แล้วที่ผมติดได้ ผมเพิ่งติดได้เมื่อเย็นเนี่ยครับ3รอบแล้วผมแกะ3รอบมันติดไม่อยู่ ผมเลยลองเนี่ยครับน้ำมันรอนสัน ตัวนี้เลยครับ ฉีดใส่กระดาษทิชชู่ ไม่ต้องเยอะครับ แล้วก็เช็ด รอบเดียวพอครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้ง แปะเนี่ยครับอยู่เลยครับ เนี่ยแน่นมากครับ เนี่ย เผื่อมันจะมีประโยชน์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ถังน้ำมันเนี่ย ก่อนจะติดเนี่ยเวลาเปิดปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นวึบอย่างนี้เลยคือมันก็ไม่ถึงกับวึบอะครับ มันก็จะวึบอย่างนี้ แต่พอเราติดไอ้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เหมือนมันหนักอะใช่ไหมครับ เวลาเราเปิดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นแค่นี้ครับ แต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก อันนี้ก็เผื่อคนที่จะสั่งมาใส่นะครับ สั่งมาซื้อ ผมสั่งจากอินโด1อาทิตย์ได้ครับ ราคาก็ประมาณ500กว่าบาทเนี่ยครับ ชุดนี้ครับ จะมี1 2 3 4 5 ชิ้น เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องแกะ แล้วเอาหลอนสันทาใหม่ครับ ไม่อยู่เลย ผมตอนแรกจะสั่งเป็นติ๊กเกอร์แหละ ทีนี้ผมกลัวมันเป็นกาวนานไปนะเป็นกาวมันจะแกะไม่ออกก็เลยเอาเป็นแบบนี้มาเป็นใช้กาว 3M แบบนี้นะครับ แบบบางนะครับ มันจะมีแบบบางกับแบบหนา ขอบคุณครับเผื่อมีประโยชน์ครับผม